สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าเราจะคุยกันในสถานการณ์ชีวิตเรื่องอะไรนะคะ หัวใจดวงแรกที่สุ่มหยิบขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของสาวสาวน้อยคนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ดูแบบน่ารักดีนะคะ ดูเป็นคนน่าดูทีเดียวนะคะ ทีนี้พออีกหัวใจอีกใบหนึ่งนะคะ น่าจะจากชีวิตที่เคยรู้สึกพอใจ รู้สึกมีความสุข รู้สึกพอใจในความเป็นไปในชีวิตเนี่ย ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนมีความเครียดเครียดนะคะ มีความเครียดเครียดแล้วค่ะนะคะ ทีนี้ก็รู้วิธีการจัดการความเครียดซะด้วยนะคะ ก็คือถ้ารู้สึกไม่ดีเนี่ยก็ให้ทานกล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยจะทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทานช็อกโกแลตค่ะนะคะ ทีนี้ปัญหามันก็อันนี้พวกนี้มันเป็นการเป็นการเยียวยาที่ปลายทางค่ะ ปัญหานะคะก็คือน้องคนนี้ค่ะ ชอบชอบส่องอะค่ะ ชอบแอบดูคนนะคะ อาจจะไม่ต้องแอบดูก็ได้นะ ยุคนี้เราส่อง Facebook หรือว่าส่องดูความเป็นไปในชีวิตของคนเนี่ยนะคะ ก็ทำให้รู้สึก รู้สึก รู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย เหมือนเราเริ่มจะด้อยกว่าคนอื่นแล้วนะคะ เริ่มจะด้อยกว่าคนอื่นแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตัวเองก็เรียกว่าอยู่ได้อย่างสบายแล้วก็มีความสุขนะคะ ค่ะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกหลังจากที่ส่องนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตท่านใดก็ตามนะคะที่เปรียบเทียบชีวิตเรากับคนอื่นนะคะ มันจะเกิดความทุกข์ขึ้นทันทีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเห็นใครที่เขากินหรูอยู่สบาย หรือเขาก็นำเสนอชีวิตในส่วนดีๆไง ส่วนไม่ดีเขาก็ไม่เอามาให้ดูหรอกนะคะ ทีนี้บางทีเราก็ไปเป็นเหยื่อของ ของการที่เราไปเสพไปดูอะนะคะ พอไปดูเสร็จเราก็รู้สึกเลยว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตเรามันเหมือนไม่ค่อยเท่าคนอื่นเขาเนาะ จากการที่เราเคยพอใจในชีวิตของเราเนี่ยนะคะ แค่เราไปส่องดูเนี่ยนะคะ <laughs> แล้วคิดผิดน่ะ คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิดเนี่ย ทำให้เราไม่มีความสุขเลยนะคะ ทีนี้มันประกอบกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะว่า น้องคนนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเงินค่อยๆร่อยหรอลงไปค่ะนะคะ เหมือนกับกระเป๋าเริ่มจะแบนนะคะนะคะ เหมือนใบไม้ร่วงอะนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้เงินเนี่ย ก็รู้สึกเลยว่ามันเหมือนต้องคิดเยอะขึ้นนะคะ รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนแต่ก่อน แล้วก็รู้สึกกังวลว่าแล้ว ถ้าเงินมันหมด เปรียบเสมือนใบไม้ร่วงหมดต้นเนี่ย แล้วเราจะทำยังไง ซึ่งตรงนี้แหละมันก็ทำให้ให้เกิดความเครียดนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย แล้วเรา เราจะทำยังไงดี หรือเราจะไปไหนดีนะคะ แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกนะคะ ก็คือต้นไม้เนี่ย ตราบใดก็ตามที่มันยังไม่ตายนะคะ พอใบไม้มันร่วงหมดเนี่ย อีกแป๊บเดียวนะคะ มันก็จะมีใบใหม่ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาได้สวยกว่าใบเก่าอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มองมันอย่างเข้าใจสิคะ แล้วเราก็ค่อยๆเตรียมความพร้อมของชีวิตนะคะ ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะคะ แต่เนื่องจากว่าน้องคนนี้นะคะ ก็อาจจะต้องดูแลคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นน้องสาวนะคะ หรือเป็นคนในครอบครัวที่เรียกว่าเป็นที่พึ่งนะ เป็นน้องคนนี้ก็เป็นที่พึ่งให้กับทุกคนในครอบครัวแล้วกันนะคะ เขาจึงมีความกังวลเป็นพิเศษนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนแบบว่าโหเครียดเนาะ เครียดเรื่องอะไรคะ เรื่อง เรื่องเงินนะ เครียดเรื่องเงินนะคะ ที่ ที่แบบว่ามันก็หมดค่อยๆค่อยๆร่อยหรอไปเรื่อยๆนะคะนะ ประกอบกับตัวเองนะคะ น้องคนนี้ค่ะ ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นนักจัดการอะ แล้วตอนนี้มันถึงชะตาชีวิตที่ เฮ้ย มันจัดการชีวิตไม่ได้เหมือนอย่างเคยอะค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ ชอบอะไรที่แบบว่า แหม มันจะต้อง มันต้องดูดีนะ มันต้องมีการจัดระเบียบนะคะ ทุกอย่างมันจะต้องดีอะ อันนี้ก็แปลว่ามันไปคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด แล้วก็มันเป็นความคิดที่ทำให้ฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องคนนี้อาจจะมีนิสัยใช้เงินเกินความจำเป็นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลอง ลองดูนะคะว่าถ้าเราอยู่ในสภาพการแบบนี้นะคะ เหมือนเงินค่อยๆร่อยหรอลงไปนะคะ สภาพการในชีวิตมันเปลี่ยนไป หาเงินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะคะ ลองค่อยๆคิดดูสิคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ ทีนี้น้องคนนี้ก็อาจจะคิดว่าแหมอยากจะตัด ตัด ตัดช่องน้อยแต่พอตัวละกัน เพราะว่าถ้าตัวคนเดียวเนี่ยเลี้ยงตัวเองได้สบายเลยค่ะ แต่ถ้าตัดช่องน้อยแต่ เอ่อ เรียกว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะ เหมือนแบบว่าเนี่ย เหมือนแบบไอ้ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ย ตัด ตัดกิ่งไม้เนี่ยนะคะ แล้วก็ทิ้งเลยเนาะ นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะบอกเลยว่าน้องคนนี้ทำ ทำไม่ได้หรอกนะคะ ที่อยากจะตัดเนี่ย วูบหนึ่งมันอาจจะคิดได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยจิตใจนะคะ ที่เป็นหนูเนี่ยนะคะ หนูเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนแบบใจดีมีเมตตานะคะ จะเห็นแก่ เขาเรียกว่า เห็นแก่คนอื่นนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเนี่ยวูบหนึ่งคิดถึงเรื่องตัดเนี่ยมันเป็นความคิดที่ไม่จริง แต่มันเป็นวิธีการแหมอยากจะหาทางออก อยากจะไปให้มันพ้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าน้องคนนี้นะคะ เป็นนิสัยแบบหนูอะค่ะนะคะ ก็จะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อ่อนไหวนะคะ ไอ้ประเด็นของการที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยนะคะเนี่ยก็ทำให้เราต้องต้องคิดหนักแหละนะต้องทำให้เราต้องคิดหนักนะคะไหนจะไหนจะน้องนะคะแล้วก็ไหนจะเอ่อคนคนที่บ้านนะคะไหนจะคนไหนจะน้องแล้วก็ไหนจะคนที่บ้านนะคะซึ่งมันก็ อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจว่างั้นเถอะนะคะเพราะฉะนั้นการที่การที่เราเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นดีนะคะดีค่ะ เห็นคนรอบข้างมีความสุขอันนี้คือดีค่ะนะคะ มันเป็นเรื่องของคนมีน้ำใจอ่ะเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะแต่ทีเนี้ย บางทีอ่ะ เบื้องบนอาจจะแนะนำเราไหมคะว่า เราอาจจะ ให้เขามาก จนเกินไป นะคะ และถ้าไม่ให้ ก็อย่าไปรู้สึกผิดไงคะเพราะเราทำดีอย่างที่สุดแล้วอะ ข้อเสียเลยนะคะของของคนที่มีลักษณะเป็นหนูเนี่ย ก็คือด้วยด้วยความใจดีเนี่ยแหละบางทีมันก็ทำให้เราถูกเอาเปรียบทั้งๆที่ก็ไม่มีใครมามีเจตนานะคะแต่หมายความว่าบางทีเราก็อาจจะถูกเอาเปรียบโดยที่โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาใหม่นะคะขอฮีลใจน้องคนนี้นะคะด้วยเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเงินเริ่มร่อยหรอเหมือนใบไม้ร่วงไปเรื่อยๆนะคะไม่เป็นไรค่ะเรายังมีเวลาอีกถึงแม้ว่าจะไม่มากนะคะลองเขียนสิคะว่า เรา มีความสามารถอะไรนะคะอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นพรสวรรค์พิเศษ ของเราเลยหรือตอนเด็กๆเนี่ยนะคะแม่เราครูเราพ่อเราชมว่าเราเก่งทางด้านไหนลองนึกย้อนไปค่ะแล้วลองดูสิคะว่า เราจะสร้างอาชีพอะไรจากความเก่งของเรานะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่า เศรษฐกิจไม่ดี คนขายของไม่ได้ นะคะน้ำมันแพง น้ำจะท่วมโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้ำจะท่วมกรุงเทพแล้วเรื่องราวเหล่านั้นไม่ต้องไปคิดเลยค่ะนะคะคิดแค่ว่าเรามีศักยภาพอะไร และตอนนี้ เราจะนำศักยภาพตัวนี้มาใช้ค่ะเพื่อที่จะทำไมคะ แก้ปัญหาสภาพคล่องนะคะ ลองดูค่ะมันอาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็ได้และมันก็จะเป็นประโยชน์กับกับคนอื่นนะคะ นะ ต้องลองต้องลองค่อยๆเขียนดูนะคะอันนี้อันที่หนึ่งสองก็คือยอมรับสภาพเลยค่ะว่า เหมือนโลกธรรมแปดนะคะ มันเคยมีมันก็ไม่มีได้เหมือน เหมือนเคยมีเงินแล้วก็เงินน้อยลงนะคะ เป็นไปได้ค่ะ เคยมีคนรักเรา แล้วก็วันหนึ่งเขาก็เขาก็กลับเฉยๆกับเรา หรือเขาอาจจะเกลียดเราไปเลยก็ได้ เห็นไหมคะ คือทุกอย่างมันมีสองขั้ว แบบฝึกหัดเนี้ยเราต้องเรียนนะคะ เรียนแล้วยอมรับ แล้วก็แต่ไม่ใช่ยอมจำนนนะ ไม่ได้ยอมแพ้ เป็นการยอมรับว่า อ๋อ ธรรมชาติของสรรพสิ่งรอบๆตัวเราเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ เหมือน เอ่อ จักรวรรดิโรมันเจริญถึงสุดก็ล่มสลาย เห็นไหมคะ เหมือนกับบางประเทศที่แบบ โอ้โห เคยรวยมาก แต่ตอนนี้กลับเศรษฐกิจไม่ดีอย่างมากนะคะ เห็นไหมคะ มันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกของเรา ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องคนเดียว แต่โชคดีคือน้องยังเริ่มไหวตัว แต่อาจจะมีความเครียดละ เครียดก็จัดการ จัดการด้วยการยอมรับก่อนนะคะ ยอมรับนะคะ แต่ไม่ได้ยอมแพ้ ยอมรับแล้วเราก็ปรับตัว เราจะปรับตัวยังไงดีคะ ให้เราอยู่ในสภาพการนี้ได้ สภาพการที่เงินน้อยลง อย่างเช่น ใช้เงินน้อยลง เขียนดูสิคะว่าอะไรที่จำเป็นและอะไรที่ไม่จำเป็น เราจะใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็น เราเริ่ม เราเริ่มมีสติในการใช้เงินเพิ่มมากขึ้น จากคนที่เคยใช้เงินแบบฟุ้งเฟ้อ ใช้เงินกับความสมบูรณ์แบบแฟชั่น หรืออะไรก็ตามต่างๆ หรือความหรูหราต่างๆนะคะ เอาใหม่ค่ะนะคะ ใช้ในสิ่งที่จำเป็น กินเมื่อหิว อยาก อยากกิน ก็อย่ากินนะคะ แล้วก็อันเนี้ยพอเรา เราเริ่มปรับพฤติกรรมแบบนี้นะคะ แต่โดยไม่ได้เป็นความทุกข์นะ ให้มันเป็นแบบฝึกหัด ให้เป็นแบบฝึกหัดในชีวิตนะคะ แล้วก็มีโอกาสอย่างเงี้ย วันพระนะคะ หรือว่าวันเกิดอย่างเงี้ย อาจารย์เกิดวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะนะ เราก็อาจจะทำไมคะ รักษาศีลนะคะ รักษาศีล ลอง ลองทบทวนศีล เอาศีลห้าก่อนก็ได้ค่ะ รักษาศีลนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะคะ ถ้าสมมติว่านั่งสมาธิไม่ได้ก็ ก็ไม่ต้องนั่งค่ะนะคะ ทำอะไรที่มันส่งเสริมกับปัจจุบันขณะของเราและให้มันสงบนะคะ ก็ ก็ทำไป ถ้ารู้ว่ากำลังคิดมาก เลิกคิดมากนะคะ ก็รู้ว่า เอ้ย คิด คิดไปก็ไม่มีประโยชน์นะ ก็ต่อ ต่อให้เขาอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เออ คิดไปก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเราจะมาคิดอะไรดี คิดหาทางดีกว่าว่าทำยังไงที่เราจะจัดการกับชีวิตตรงนี้ได้ แล้วทำยังไงให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้นะคะ ถ้านั่งสมาธิไม่ได้ อาจารย์แนะนำให้น้องนะคะ ฝึกโยคะอาสนะค่ะ นะ โย- โยคะอาสนะเนี่ยจะเป็นกายบริหารเชิงสมาธิ ก็คือมันมีการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วรู้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้แนะนำให้ทำเลยนะคะ ควรจะต้องฝึก ถ้านั่งสมาธิไม่ได้ ก็อย่างน้อยฝึกโยคะก็ยังดีนะคะ เพื่อให้จิตใจของเรานั้นมันเกิดความสงบค่ะนะคะ พอเราจิตใจสงบแล้วเนี่ย มันจะคิดอะไรได้ สมองมันจะเปรื่องนะคะ แล้วก็เราจะรู้ เราจะมีหนทาง ที่จะทำให้เราไปต่อได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากสถานทำยังไงให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว จิตใจจะต้องสงบ จิตใจ จิตใจที่สงบ เมื่อเราอธิษฐาน เมื่อเราต้องการอะไรเนี่ยนะคะ เราก็อธิษฐานจิตเลยค่ะ แล้วสิ่งนั้นมันจะมาหาเรา มันจะมีแรงดึงดูด มันจะมีพลังดึงดูด ความสำเร็จ สิ่งที่เราปรารถนานะคะ วงเล็บนะคะ ภายใต้ที่เราอยู่ในศีลในธรรมนะคะ นะ เอาล่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นะ ก็เวลาที่สุ่มมาก็จะไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นเรื่องอะไรใช่ไหม วันนี้ก็จะไม่ใช่เป็นความรักความสัมพันธ์ เพราะมันก็ไม่มี ไม่มีภาพที่จะเป็นเกี่ยวกับความรักเลยนะคะ แต่มันก็จะเป็นเหตุการณ์ในชีวิตได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามฟังมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ให้โอกาสอาจารย์ในการทำความดีค่ะ ขอให้ทุกท่านทำดีละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เงินน้อยลงไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าให้สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสมันไปต่อได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ